สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับเรานะครับปีเตอร์วันนี้ไปกินเหล้าไหมนะครับ อยู่กับ RO Classic เหมือนเดิมนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ไข่แมวกำลังมาเลยนะ ถ้าผมเปิดได้หางสักหน่อยนี่รวยเละรวยเละนะครับ นี่ผมก็เลยจัดมาเลยวันนี้ 20 ฟองเบาๆ ราคามันโหดนะครับ เราก็เลยได้งบน้อยนะ ไปเลยจัดไปไว้ F1 กดไปเลยใบแรก เฮ้ย ได้ shadow ถุงมือปริศนา กดไปอีกใบ อุ้ย อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นอาหารหรือเปล่าเนี่ย อาหาร ได้ครับเดี๋ยว buff ก่อนเดี๋ยว buff ก่อนดีกว่าสูตรเราเหมือนเดิม ไป buff จังหวะเดินนี่แหละ กดไปอีกหนึ่งที่ ไอ้เหี้ยยา <laughs> เดี๋ยวเดินก่อนครับขอเดินก่อนขอเดินก่อนเดินอีกกดไปอีกหนึ่งที อีกหนึ่งที โอ้โหยากระจุยเลย ผมอยากได้หางกับหมวกอะอยากได้หางแมวกับหมวกแมวมากเลยนะครับเพราะผมเล่นในสายขี้ไงเดินก่อนเดี๋ยวเดินก่อนเดินก่อนเดิน survey ก่อนนะครับเดิน survey ก่อนโอ้ยใน99นี่เท่เนาะจังหวะนี้แหละกดไปอีกหนึ่งทีอุ้ย แอป speed +1เชี่ยมเกลือจังวะลุกนั่ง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  กดอีกหนึ่งทียากดอีกหนึ่งที อาหารไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ยขอหมวกหน่อยได้ไหม มายืนข้างพ่อค้าแล้วกันนี่พ่อค้าผมยาวนั่งเลยกดหนึ่งทียากดอีกหนึ่งที ยากับอาหาร รัวๆเลยเปลี่ยนเมืองเลยครับเปลี่ยนเมืองเพราะว่าเราต้องเปลี่ยนเมือง ไปไหนดีนี่เมืองที่เราคุ้นเคยเมืองพ่อค้าเปิดเข้ามาปุ๊บว่ากดอีกหนึ่งทีอุ้ยไม่ผมได้ของชาโดว์วะอันนี้มันน่าจะเป็นพวกอันนี้ปะนี่ป่ะเป็นเซตนี้ป่ะครับกดอีกหนึ่งที กดอีกหนึ่งที เหลือ7อันแล้ว เดินก่อนเดินก่อนขอเดินก่อน เดินเดินนั่งนั่งเดินเดินนั่งนั่ง กดวิ่งทีนึงฟับอ่ะบนเรือเนี่ยเที่ยวขนาดกดอีกหนึ่งที หนึ่งที เกลือมากหนึ่งที4อันสุดท้ายโอ้โหแต่ว่าตอนแรกก่อนที่ผมจะมากดนี่เพื่อนผมก็เตือนแล้วนะว่าแบบมันเกลือมากเดี๋ยวเราบีวิงกันดีกว่าบีวิงปึ๊บเรา save ไปไหนวะเปลี่ยนเมือง save ไปกิฟเฟนนะครับเดินเดินทุดงทุดงหนึ่งที อีกทีนึง เชี่ยมันได้แต่ยา ได้แต่ยากับอาหารน่ะเหลือ2อันแล้วหนึ่งที อันสุดท้ายหนึ่งที โอ้โห เกลือจัดเราได้ชาโดมา2ชิ้นนะส่องเลยแล้วกันมือบอกรักว่ะ เฮ้ยผมยังไม่มีว่ะอุ้ยดีอยู่นะเดี๋ยวส่องอีกก่อนครับเดี๋ยวส่องอีกก่อน ปั๊บ อีกอันนึงอันนี้บวกสเต็ง อ๋อเป็นประดับ ใครอ่ะ ที่เราได้ก็มี2ชิ้นนะครับ มีมือบวกลัก1นะครับ แล้วก็มีประดับนะครับ ประดับจะบวกสเต็ง1เอาไงดี ไม่ค่อยสะใจ เดี๋ยวผมขอจัดอีก5ใบแล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนะครับ เดี๋ยวไปซื้อก่อน มาครับ เรามาต่อเลยครับ จัดมาอีก10พอแล้ววันนี้ แต่ก็ได้ Shadow มา2ชิ้นนะครับ ไม่รู้ชิ้นละเท่าไหร่ น่าชิ้นละ100ป่ะ ผมยังไม่ค่อยรู้ราคาเดี๋ยวเราค่อยไปเช็คราคา กดไปอีก1เกลือตั้งแต่เปิดเลย buff ก่อน buff ก่อน buff ก่อนนะครับ สูตรเดิม สูตรเดิม กดไปอีก1เชี่ย อาหารนี่แม่งแบบเยอะมากเลยอ่ะ กดไปอีกหนึ่ง อีกหนึ่ง ผมว่าเราต้องไปกิฟเฟ่นว่ะ ที่เดิมเราที่เรากดได้ มอมันแหลกไง คนมันเยอะ บูชายันก่อน บูชายัน จังหวะทีเผลอ อีกที โอ้โห อาหารวิทย์2อันซ้อน ทีหนึ่ง โอ้โห สุดมาก ขออีกที อาหารอินก็มา อะไรวะเนี่ยเหลือ2อันแล้วอะอีกที อันสุดท้าย หางโดดมาเลยได้ไหม ผมขอเดินกัน วนสักรอบนึงแล้วกัน วนปราสาทสักรอบนึง อันสุดท้าย กดไปเลย เรียบร้อยครับ อาหารสเต็ง <laughs> สัตว์ yes ไข่30ลูก ได้ ชาโดมา2ชิ้นนะครับ นี่เอ้ยไม่ใช่นะครับ ได้ประดับกับถุงมือมา เกลือมากเลย ก็เป็นว่านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย ส่วนของชาโดเดี๋ยวผมขอไปเช็คราคาก่อนละกัน แล้วเจอกันครับ